อันนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะครับผม โอเค ไปเบิ่งวิธี เอ้ย การอธิบายการขัดมันกันได้เลย ไป รอบแรกนะครับ รอบแรกครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ในรอบแรกแล้วก็ลำรอบสอง แล้วก็จั่งหว่านปูนนะครับ ไปเบิ่งวิธี เฮ้ย บ่แม่นวิธี ไปเบิ่งการอธิบายการทำขัดมันเลย โอเค ไป ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะมาแชร์เทคนิคการปั้นปูนนะครับผม ปั้นปูนหน้าขัดมันนะครับ เฮ็ดจั่งใดจะทันนะครับ ตอนนี้ของผมก็จะเป็นปั้นแค่เครื่องเดียวนะครับ เทคนิคนี้ผมคิด ผมแบบว่าผมบังเอิญนะ เจอโดยบังเอิญนะครับผม ก็มีเครื่องเดียว ด้วยความขี้เกียจของผม ที่จริงผมก็มีสองเครื่องนั่นแหละครับ แล้วบาดนี้เฮ็ดเครื่องเดียวเฮ็ดจั่งใดมันจะปั้นทันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นยาว 60 เมตรนะครับผม ยาว 60 เมตร กว้าง 5 นะครับผม ปั้นทันได้จั่งใดแค่เครื่องเดียวนะครับผม โอเค ทำการเทนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ให้คนเทก็เทไปนะครับ ผมเนี่ยจะเป็นคนปั้นตาม ห้ามปั้นแล้ว หรือว่าแห้งจนเกินไป สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ห้ามปล่อยให้แห้งเด็ดขาดนะครับผม ห้ามปล่อยให้แห้งเด็ดขาด แล้วทีนี้ปั้นรอบแรกนะครับ ก็สิประมาณแบบ มันจะเละเติบอยู่นะครับ เพราะว่ารอบแรกเนาะ รอบแรกก็จะเละแบบเป็นฟุยๆ อย่างสั่นเลย เห็นบ่ รอบแรก เวลาเขาปั้นรอบแรก รอบสองปุ๊บ ปั้นรอบแรกมา แล้วก็กลับคืนนะครับ ไปลำมารอบสอง ปั้นรอบสองแล้วปุ๊บ ต้องปั้นต่อเนื่องเลยครับ สูตรนี้คือต้องปั้นต่อเนื่องเลย เมื่อปั้นมาแล้วปุ๊บ โอเค แล้วเราก็ทำการหว่านปูนนะครับผม โอเค มาเบิ่งนี่ นี่นะครับ ปูนที่ผมหว่านไปก็สิประมาณส่ำนี้นะครับผม บ่หนานะครับ แต่ว่าจะหว่านดุนะครับ สูตรนี้จะหว่านปูนดุนะครับ แต่ว่าจะหว่านบ่หนานะครับผม ประมาณนี้ บ่รู้ว่าหนาบ่หนา แต่ก็ประมาณนี้นะครับผม เห็นปะ นี่นะครับ อันนี้คือปั้นรอบสองอะเด้นี่ ผมก็จะหว่านนะครับผม เนี่ย ปั้นไปแบบนี้จนทั่วเลยนะครับผม แล้วก็ปั้นเลย ปั้นกลับมาเลยนะครับ บ่ต้องถ่านะครับผม เมื่อหว่านจบปุ๊บ แล้วก็ปั้นย้อนกลับมา ถ้ามันยังเป็นลักษณะนี้อีก ก็หว่านอีกนะครับผม หว่านแล้วปุ๊บ หว่านแล้วปุ๊บก็ขัดตามมานำก้นเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือขัดแค่คนเดียว ใส่แค่เครื่องเดียวนะครับผม แล้วก็เฮ็ดทันพร้อม ตัวนี้จะเป็นความยาวก็ตามบาร์ละนะครับผม เทคนิคนี้ก็เป็นด้วยความขี้เกียจของผมนะครับ ผมก็เลยแบบบ่ต้องเอาตัวนั้นเปิดหน้าก่อน ตัวนี้จะเป็นแบบตัวนี้ปั้นก่อนเลยนะครับผม แบบบ่ต้องเปิดหน้า นี่เป็นใบขัดมันเลยนะครับผม เปิดเลย เปิดรอบแรกนะครับผม เปิดรอบแรกแล้วก็ไล่ตามเก็บอีก แล้วก็ปั้นอีกรอบสอง เมื่อปั้นรอบสองแล้วปุ๊บ ก็อย่าเละเกินไป หรือว่าห้ามที่ห้ามเด็ดขาดเลยคือ ห้ามแห้ง สูตรนี้ก็คือห้ามแห้งนะครับผม ที่สำคัญของสูตรนี้ก็คือการปาดสามเหลี่ยม ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือการปาดสามเหลี่ยมก็คือ การที่เฮาอะปาดสามเหลี่ยมไปตอนแรกก็คือให้เฮารีดสามเหลี่ยมให้มันแบบก้อนหินก้อนปูนน่ะ ก้อนหินน่ะ ให้มันลงลึกที่สุด แบบกวาดประมาณสองรอบได้แฮ่งดีนะครับ เนื้อปูนมันจะฟูขึ้นมา ก้อนหินมันจะจมลงไปนะครับ สูตรนี้ก็คือต้องปาดสามเหลี่ยมให้ดีแหน่จักหน่อยนะครับผม มันก็จะบ่ได้เปิดหน้า แล้วก็มันก็จะบ่มีขี้หินเลยนะครับผม โอเค ผมก็จะมาแชร์ให้พี่น้อง เพื่ออาจจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่แบบมีเครื่องเดียวเฮ็ดจั่งใดปั่นทันว่าจั่งซี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปนะครับผม โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ